สบายดีพี่น้องป้องปายเมื่อสุขุสุคนมาพี่น้องมา มื้อนี้ได้หมักนอด มาต้อนพี่ต้อนน้องเนาะภาษาไทยเอิ้นสวรสภาษาลาวเอิ้นหมักนอด ใส่กับ กินกับพริกเกลือเด้อมื้อนี้ พริกเกลือ อันนี้สิเป็นหมักเบ้นพี่น้อง ไผฮู้จักแน่นี่หมักเบ้นหรือว่า ตะขบป่า มาพี่น้องมา มาแซ่บๆกัน เว้าหลายเนาะน้ำลายแตกแล้ว กินก่อนนอนว่าซั่น <laughs> ใส่กับพริกเกลือ สดแบบนี้เลยทุกคนเอ้ยมัน อืม ปลาสุ่มฮะ อืม สุ่มๆหวานๆ สีส้มหลายกันหวานนะทุกคน เบิ่งเบิ่ง อืม ป้ามีแหงค่ะพี่น้องเลย ใส่พริกเกลือ เจียวเกลือ คนคนคนให้เข้ากัน ตักว่านี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม ใส่กับหมักเบ้น ลองมึงเนาะ สิบีบบีบบีบกันแล้วทุกคนก่อนสิกินมันจังสิหวาน นี่ข้างในมันสิเป็นอย่างนี้ อืมหวาน อ่าน้ำโคตรหลายเลยทุกคนเอ้ยเบิ่ง หน่วยงามๆ อืม คันเมิดนี่สิบ่ได้จองห้องน้ำบ่เนาะ ยาระบายชั้นดี อืม กินแล้วดีต่อสุขภาพเลยทุกคน ประโยชน์มันหลายเนาะ เขากินหลายเกินขนาดก็บ่ดี อืมมีแหงเด้ เบิ่ง เบิ่งเต็มเลยทุกคน น้ำมันเต็มหน่วยเลยเบิ่ง โมเนาบ่เสียเลย ตัวแมวคือห้องดีแท้เนาะแมวนี่ก็ได้เนาะ ดื้อคัก มา อ๋อ ใบบุญใบบุญ ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนแมวกวนเนาะ แมวกับโบหลับโบนอน อุ้ยน้ำทะลักเลย ทุลักทุเลเนี่ยจังหน่อยได้ทุกคน เพราะว่ากัน เสียดาย อืม หอมหอมทุกคน ขันส้มแห้งกระตักหวานซะเนาะ ผักเบน เบยกินโดนโดนละตั้งแต่สมัยยังน้อยๆพุ่นละ อืม เบิ่ง เต็มบ้องเลยทุกคน น้ำเต็มน้ำเต็มหน่วย เบิ่งเด้อ คนกันจักจักหน่อย โอ้ยน้ำทะลักน้ำทะลัก มา โอ้ยพริกเกลือใส่ คนอวดตัวอวดตัวนิดนึง ปล่อยมันเข้ากันเนาะตักมาอันนี้ อืม หน่วยหนึ่งได้หลายแหงทุกคนเอ้ย น้ำมันหลายเนาะ ทั้งน้ำทั้งเนื้อ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ ป้าทุกคน ส้มแฮง กินไปจักหน่วยเนาะนี่ เบิ่งนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเจ็ดหน่วยเลยเนาะทุกคนเนาะ เอาทุกคน เฮากินเสร็จไปทีมทีมห้อยเนาะ ใผมักคลิปนี้กะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันเด้อเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิขอตัวลาไปก่อน พบกันคลิปหน้า สบายดี